Patrick, Patrick.
Oh my god.
尹浩宇。
Patrick!
他的形象，他的跳真的都没有问题。
表现力。
สวัสดีค่ะ ช่อง Ezy Eddy กลับมาแล้ว วันนี้นะคะ Ezy Eddy ก็จะมาอัปเดตเนเน่กันค่ะ Patrick Nine ในรายการ CHUANG สองพันยี่สิบเอ็ด ปังดังขึ้นเรื่อยๆ กระแสตอบรับดีขึ้นต่อเนื่อง ทั้งในไทย จีน ทั่วเอเชีย หลัง stage show ของทั้งคู่ทำออกมาได้ดีมากๆ แอดยังคงดูวนอยู่หลายรอบเลย เรามาตามดูผลโหวต round สามของแพทริก นายและเด็กฝึกอีก สิบเอ็ด คน อันดับแรกของ wetv ในประเทศต่างๆกันค่ะ โดยมีผลรวมและแบบแยกเป็นประเทศ มีอินโดนีเซีย ญี่ปุ่น เกาหลี มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ ไทย และเวียดนาม โดยแอดจะเปรียบเทียบ round สองให้ด้วยนะคะ รอบนี้บอกเลย อันดับขยับขึ้นเรื่อยๆ ดีต่อใจ เรามาดูแบบแรก ผลแบบรวมของทุกประเทศคือ Overall อัปเดตณวันที่ สิบเอ็ด มีนา มีน้องแพทริกมาเป็นอันดับหนึ่ง อันดับสองน้องนาย อันดับออกมาที่หนึ่งที่สองยังคงรักษาอันดับได้อีกเช่นเคย ผลออกมาแบบนี้ปลื้มใจสุดๆ ถูกใจเหล่าอะตอมและแฟนๆ ที่ยังคงลุ้นและโหวตให้สองหนุ่มทุกวัน โหวตกันต่อนะพวกเรา มาดูคะแนนโหวตในประเทศแรกประเทศอินโดนีเซียกันค่ะ อาทิตย์นี้น้องแพทริกมาเป็นอันดับหนึ่ง น้องนายอันดับสอง อันดับออกมาเท่ากับอาทิตย์ก่อนเลย ยังคงรักษาตำแหน่งไว้ได้ ขอบคุณแฟนอินโดที่ยังคงโหวตและเชียร์สองหนุ่ม คะแนนตีคู่มาแบบนี้ชื่นใจ อันต่อมาในประเทศเกาหลี น้องแพทริกมาเป็นอันดับหนึ่ง น้องนายมาเป็นอันดับสองอีกแล้ว สุดยอดไปเลย อันดับออกมาเท่ากับอาทิตย์ก่อนเลยค่ะ ปลื้มใจแทนหนุ่มๆ ขอบคุณแฟนๆเกาหลีที่ยังเหนียวแน่น โหวตกันต่อนะ สองหนุ่มมาแบบแพ็คคู่แบบนี้ดีต่อใจ อันดับต่อมาที่ประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ น้องนายขยับขึ้นมาเป็นอันดับสี่จากอันดับเจ็ดในสัปดาห์ก่อน ส่วนแพทริกยังไม่ได้อยู่ใน สิบเอ็ด อันดับนะ ไม่เป็นไร เอาใหม่ลุ้นต่อกันอาทิตย์หน้า สู้ๆ เพราะน้องนายยังติดอันดับต้นๆในอีกหลายประเทศ แฟนๆญี่ปุ่นขอแรงเชียร์และช่วยกันโหวตให้น้องแพทด้วยนะ เรามาดูกันที่มาเลเซียเลยค่ะ น้องแพทริกขยับขึ้นมาเป็นอันดับหกจากอันดับแปดในสัปดาห์ก่อน เยี่ยมไปเลย น้องนายขึ้นมาเป็นอันดับแปดจากอันดับเก้าในสัปดาห์ก่อน น้องนายอันดับขยับดีขึ้นมาทั้งคู่แบบนี้ดีต่อใจมากเลยค่ะ ยังไงก็ขอให้สองหนุ่ม อันดับขยับขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ทุกๆประเทศ ชื่นใจแฟนๆและเหล่าอะตอมสุดๆ ประเทศต่อมาคือฟิลิปปินส์ค่ะ น้องนายมาเป็นอันดับหนึ่ง ส่วนแพทริกมาเป็นอันดับสอง เท่ากับสัปดาห์ก่อน รักษาตำแหน่งได้เหนียวแน่น ขอบคุณแฟนๆฟิลิปปินส์ด้วยนะ พี่น้องที่หนึ่งที่สองคู่แบบนี้เรื่อยๆนะ เรามาดูกันต่อที่ประเทศเวียดนามค่ะ น้องแพทริกขึ้นมาเป็นอันดับเจ็ดจากอันดับสิบในสัปดาห์ก่อน ดีดีส่วนน้องนายขยับขึ้นมาเป็นอันดับเก้าจากอันดับที่สิบเอ็ดในสัปดาห์ก่อน ขอบคุณแฟนๆเวียดนาม รักและเอ็นดูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ยังไงก็อย่าลืมโหวตให้สองหนุ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันดับสุดท้ายพลาดไม่ได้ประเทศไทยแม่ของเราเอง น้องแพทริกมาเป็นอันดับหนึ่งตามด้วยน้องนายเป็นอันดับสองยังคงรักษาตำแหน่งและอันดับได้เท่ากับอาทิตย์ก่อน แรงดีไม่มีตกขอบคุณแม่แม่ไทย ต้องได้แบบนี้ทุกสัปดาห์นะ สู้ๆปลื้มใจแทนสองหนุ่มที่มีแฟนไทยรักและเชียร์น้องทั้งคู่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จะเห็นได้จากกระแสในโซเชียลทั้ง Facebook Twitter และ YouTube ที่พูดถึงแพทริกและนายมากขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณแฟนๆ ในช่อง Easy Eddy ที่เข้ามาคอยเชียร์และเข้ามาโหวตพร้อมส่งกำลังใจให้สองหนุ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เช่นกัน และขอบคุณสำหรับการติดตามทำให้ Easy Eddy ใกล้ถึง เก้าพัน sub แล้ว อย่าลืมช่วยกันกดติดตามให้ถึง หมื่น sub นะ จะได้เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปโหวตเพิ่มให้สองหนุ่มไทยกันต่อ และเป็นกำลังใจให้น้องนายแพทริกได้ที wetv ทุกวันเลยค่ะ คลิปนี้มีประมาณนี้ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยและเม้มมาบอกได้นะคะ คลิปหน้ามีเรื่องน่ารักของเนเน่และสองหนุ่มแพทริกนายจะมาอัปเดตให้ฟังกันต่อนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และสามารถเม้มมาคุย พร้อมบอกเราได้นะ ว่าอยากให้ทำคลิปอะไรต่อ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ